เรียกว่าเปิดตัวออกมาอย่างสวยงามนะครับ กับตัวอย่าง DLC ของ Resident Evil Village ใน Resident Evil Village Shadow of Rose ที่จะมีการเจาะลึกความหลังของโรสแมรี่ลูกสาวของอีธานวินเทอร์ พระเอกจากภาค เจ็ด และภาค แปด ด้วยกัน โดยหลังจากการช่วยเหลือของอีธานและคริส ที่นำพาให้แมรี่รอดตายจากเหตุการณ์ในภาค แปด มาได้ ซึ่งในฉากท้ายเครดิตก็จะมีการปรากฏตัวของโรส ที่ไปเคารพศพของอีธาน และมีการเปิดเผยเล็กๆน้อยๆว่า เธอยังคงมีพลังของเชื้อโม หรือเมกาไมซีส ที่มิแรนดาอาจจะฝังเอวาเอาไว้ในตัวเธอก่อนที่ใกล้จะดับสูญก็ได้ทำให้เธอจำเป็นจะต้องเผชิญกับสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นคำสาปมาโดยตลอดในระยะเวลา สิบหก ปี ซึ่งประเด็นนี้เราก็น่าจะชี้ชัดกันได้แล้วว่าโรสน่าจะไม่มีการเติบโตที่รวดเร็วเหมือนกับเอเวอร์ลีน ซึ่งเธอน่าจะเติบโตตามอายุเหมือนคนทั่วไปซะมากกว่าครับ โดยสำหรับในภาค DLC นั้น จะเป็นเนื้อเรื่องภาคเสริมที่บอกเล่าถึงเหตุการณ์ในช่วง สิบหก ปีให้หลัง ที่โรสพยายามจะลบล้างสิ่งที่แฝงอยู่ในตัวเธอ เสมือนกับเงาตามตัว โดยการใช้ตัวเองแทรกซึมเข้าไปในความทรงจำผ่าน ดี เอ็น เอ ของเมกาไมซีสเพื่อค้นหาอะไรบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจ และให้เธอหลุดพ้นจากคำสาปของเชื้อราเหล่านี้ไปให้ได้ รวมถึงเอเวอร์ลีนที่ยังคงตามหลอกหลอน พยายามจะยึดร่างของเธออีกด้วย ในตัวอย่างจะมีการปรากฏถึงตัวละครปริศนาอย่างไมเคิลที่จะคอยชี้นำพาเธอให้หลุดพ้นจากดินแดนอันแสนโหดร้าย อีกทั้งเรายังได้พบเจอกับดุกหรือเดยุกพ่อค้าจากภาควิลเลจที่ในตอนนี้เนี่ยได้กลับกลายมาเป็นผู้สร้างซอมบี้เชื้อราขึ้นมาซะเอง โดยผมเองก็ขอสันนิษฐานไปก่อนเลยนะครับว่านี่น่าจะเป็นแค่จิตสำนึกของโลกเมกาไมซิสและเอเวอร์ลีนที่ต้องการจะปั่นหัวโรสเพื่อที่จะเข้าควบคุมตัวเธอนั่นเองครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันก็คือ หากเราลองสังเกตฉากจบของ End Credits ที่โรสได้นั่งรถออกไปจนสุดสายตา แต่ในระยะไกลนั้นกลับมีตัวละครคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาครับ ซึ่งถ้าหากเราลองใช้ mod ส่องเข้าไปดู ก็จะเป็นโมเดลร่างของอีธานวินเทอร์ แต่สำหรับในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีประเด็นใหม่ขึ้นมาแล้วครับ ถึงการสนทนาระหว่างโรสกับชายคนหนึ่ง ที่มีฉากหลังคาดว่าน่าจะเป็นสวนในสุสานของท้าย End Credit นั่นแหละครับ ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เดินมานั้น อาจจะเป็นชายใส่แว่นคนนั้นนั่นเอง ที่ต้องการจะพูดคุยอะไรบางอย่างกับโรส อย่างไรแล้ว ผมก็ขอสันนิษฐานไปก่อนเลยนะครับว่า นี่อาจจะเป็นฉากที่ชักนำเธอเข้าไปสู่โลกของเชื้อราก็ได้ซึ่งถ้าหากใครที่มีความคิดเห็นเหมือนกับผม หรือว่าคิดต่างอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และในฉากอีกประเด็นหนึ่งที่มีการเปิดเผยให้เห็นถึงร่างโรส ที่มีกันถึงสองคนที่ปรากฏขึ้นในฉากฉากหนึ่ง โดยเธออีกคนจะมีความเป็นร่างสีดำและเงียบขรึมมากกว่าโรสเวอร์ชั่นปกติ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เธอน่าจะเป็นร่างของเอวาที่แฝงอยู่ในจิตใต้สำนึกของโรส โดยการปรากฏตัวขึ้นมานั้น จะต้องมีสาเหตุอะไรบางอย่างอย่างแน่นอนครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการช่วยเหลือ เพื่อชำระล้างเอเวอร์ลีนให้หมดไปก็ได้ครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลในส่วนของ ดี แอล ซี ที่เรากำลังจะได้เล่นในอีกไม่ช้านี้นะครับ แต่เท่านี้เนี่ยมันยังไม่พอสำหรับ Capcom อย่างแน่นอน เพราะว่าทางค่ายเนี่ยก็ได้ปล่อยโหมดหนึ่งที่มีชื่อว่า Mercenary ที่ให้เราได้สวมบทบาทเป็นคริส ไฮเซนเบิร์ก และคุณแม่เลดี้เดมิเทสคูอีกด้วย นอกจากนั้นเกมก็ได้ปล่อยให้เราสามารถเข้าไปเล่นในโหมด Third Person หรือมุมมองบุคคลที่ สาม ได้อีกต่างหาก เรียกได้ว่าจัดเต็มกันแบบถึงตาถึงใจกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งในที่สุดเนี่ยเราก็จะได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของอีธานวินเทอร์กันสักทีนะครับ เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อสังเกตน่ารู้ที่มีอยู่ใน ดี แอล ซี Resident Evil Village Shadow of Rose ที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ